สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาทำสื่อการสอนนะคะ กล่องสามเหลี่ยมนะคะ ลักษณะก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ฐานเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการทำเลยนะคะ อุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะเป็นกระดาษโปสเตอร์แข็งนะคะ ขนาด 43 คูณ 43 เซนติเมตรนะคะ มีกาวค่ะ มีกรรไกรหรือคัตเตอร์นะคะ มีไม้บรรทัดค่ะ แล้วก็มีวงเวียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ สำหรับวิธีการนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะวัดกระดาษนะคะ วัดกระดาษ 14 เซนนะคะ 14 เซนคูณ 14 เซนนะคะจำนวน 3 ช่องนะคะ เราจะเริ่มเลยนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าไม้บรรทัดนะคะ เราจะเริ่มที่ 1 นะคะ ก็เลยเป็น 15 นะคะ 14 เซนนะคะ วัดข้างบนและข้างล่างนะคะ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขีดเส้นนะคะ หลังจากที่เราวัดในแนวนี้แล้วนะคะ เราก็จะวัดฝั่งนี้บ้างนะคะ เหมือนเดิมนะคะ 14 คูณ 14 เซนค่ะ ฝั่งนี้ก็ 14 นะคะ หลังจากที่เราได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะลักษณะเป็นช่องสี่เหลี่ยม นะคะ เป็นช่องสี่เหลี่ยม ทีนี้เราจะใช้วงเวียนนะคะ หลังจากที่เรา วัดได้นะคะ ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ทั้งหมด 9 ช่องนะคะ ทีนี้เราจะ วัดนะคะ โดยใช้วงเวียนนะคะ ใช้วงเวียนนะคะ ที่ความกว้างของสี่เหลี่ยมนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำเป็น สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ แล้วเราก็ขีดนะคะ ไปหาจุดตัดนะคะ เราก็จะได้จุดตัดนะคะ เราก็จะทำ ทั้งหมดนะคะ สามเหลี่ยมทั้งหมด 4ด้านนะคะ หลังจากที่เราได้จุดตัดนะคะ เราก็จะ ทำการขีดเส้นนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะ ทำ ริมตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ เราก็จะทำตรงนี้นะคะสำหรับติดกาวนะคะ ขีดง่ายๆเลยนะคะทำง่ายๆเลยคือขีด1ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ ขีดอย่างนี้นะคะทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปวัดอะไรนะคะ ที่1นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ คัตเตอร์นะคะ ขีดนะคะ ตัดออกเลยนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะ ทำการขีดตามรอยนะคะ จะมีรอยนะคะ เราจะขีดตามรอยเพื่อให้พับง่ายขึ้นนะคะ ขีดตามรอยหรือถ้าไม่ขีดก็ พับได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพับนะคะตามรอยนะคะ หลังจากนั้นเราจะทากาวนะคะ เราจะติดกาว ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทากาวเลยนะคะ แล้วก็รอกาวให้แห้งนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับ กล่องรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับสื่อการสอน กล่องรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็สำเร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ